สาวไหนรอบเอวเกินกว่า สามสิบสอง นิ้ว ชายใดรอบเอวเกินกว่า สามสิบหก นิ้ว มารวมกันตรงนี้ค่ะ คุณมีเรื่องที่ต้องรู้ ผู้หญิงที่มีรอบเอวเกินกว่า สามสิบสอง นิ้ว ผู้ชายรอบเอวเกินกว่า สามสิบหก นิ้ว ถูกจัดเป็นโรคอ้วนลงพุงแล้วนะคะ และปัจจัยเสี่ยงสำคัญนี้นำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งตับคั่งไขมัน ภาวะอ้วนลงพุงเกิดจากการมีไขมันสะสมในช่องท้องหรืออวัยวะภายในช่องท้องมากเกินควร ทำให้พุงยื่นออกมาอย่างชัดเจน อาจส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ นอกจากนี้การสะสมของไขมันในช่องท้องจำนวนมาก จะส่งผลให้เกิดการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายผิดปกติ จนน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน อีกทั้งยังทำให้ระดับไขมันในเลือดและความดันโลหิตสูงขึ้นด้วยเมื่อเกิดภาวะนี้เป็นระยะเวลานาน ผนังหลอดเลือดแดงจะหนาขึ้น จนอาจทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจน้อยลง ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน หรือเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ตับคั่งไขมัน หรือโรคไขมันพอกตับที่หลายคนยังเข้าใจว่าเป็นลักษณะของไขมันที่ไปพอกที่ตับ แต่ความจริงแล้วคือการที่มีไขมันส่วนเกินสะสมอยู่ภายในเนื้อตับ ที่เกิดจากการทานและได้รับพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ เมื่อใช้ไม่หมดก็จะแปรรูปไปเก็บสะสมไว้ที่พุงและในตับ กลายเป็นตับที่มีไขมันมากขึ้น เมื่อเกิดอาการบาดเจ็บไปนานๆ กลายเป็นผังผืดนำไปสู่ภาวะตับแข็ง และส่งผลให้เกิดมะเร็งตับได้ค่ะ เอินเวย์ขอแนะนำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ห่างไกลโรคร้ายที่จะมาพร้อมๆกับรอบเอวที่มากขึ้น ใส่ใจเรื่องน้ำหนัก ระวังเรื่องไขมันสะสมในร่างกาย ซ่อมแซมดูแลตับให้กลับมาเป็นปกติ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรสูตรเฉพาะ เพื่อปรับคอเลสเตอรอลในปริมาณที่เหมาะสม ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ลดความหนืดของเซลล์เม็ดเลือด สลายและยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้เลือดไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า